ผมตี micro jig นะฮะ
เหยื่ออยู่ใน
ตัวนี้เป็น micro jig ของนักกรนะฮะ เป็น ไอ super jig กับหมายอ่าวจอกคอกนะโอ้โหโดนของใหญ่จนได้มา นี่ อันนี้ผมเอาคัน ที่ เล่น micro jig โดยเฉพาะนะฮะเป็นคัน weight แข็งหน่อย 4-8 ดูแล้ว กระโดดดีมากตัวนี้สละ ครับฝากผลงานด้วยครับ ฝากผลงานด้วยครับ เอ้ย น้ำก่อน โอ้จะทำไงล่ะทีนี้ งานเข้าเลย เนี่ยเหตุผลที่ผมไม่ค่อยอยากตกปลาใหญ่นะฮะเพราะว่า กระติกผมเล็ก คือมันลำบากนะฮะเนี่ยเวลาไปตกปลาใหญ่อะ พวกเม้นมาว่าตกปลาใหญ่ให้ผมดูมั่ง ผมตกได้แต่ผมไม่อยากตกนะ กระติกผมมันเล็กไง ให้ผมทำไงอ่ะ